เจอกับน้องเม์อีกแล้วจ้ะเมนี่กับพาเขาป้านะจ้ะน้องเม์มีอ,ออเดอร์สองถังจ้ะเห็นมันหลายจ้ะเยอดไทยทุกคนเบิ่งมาได้ตามมาเก็บเลยจ้ะหลายคักหมากแดงหรือว่าภาษาฟินเอินว่านอันปั้วลูกกะถ้าภาษาอังกฤษกะสิเป็นเรเบอร์รี่ติหรือว่าบลิงออนถ้าลัางห้าลัางคนสวีเดนเขากินบลิงออนน่สั้นจ้ะเอินได้หลายอย่างอยู่อุ้ยหลายคักจ้ะ มาลุ่นกันเนาะจ้ะว่าสิได้ป2แถงนี่อันมาเก็บกับน้องเตยจ้ะน้องเตยอ,อยู่ทั้งปุ่นตาป้าเขากะเป็นเปนดอกจ้ะนี่ต้นไม้ห้างๆจ้ะลงุงว่าเป็นตะย่านจ้ะงามน้าลูกอันนี้นจุมนี่ไหม,ไมไอุปกรณ์พ่อมจ้ะปุ่นขึ้นมาเทียละ ลายคักขึ้นมาคุณจ่ใจอีลีสีแดงสดสวยมากจ้ะได้เครื่องถังรอแป๊บเดียวเอง ถึงสิบนาทีจ้ะปาสะออนจ่าจ้ามงนี้ไหมดดคักแค่นี้ด,ก,ก,ดกอีลีจ้ะเบิงเบิง้งจ้มางามคักแค่นี้มงนี้เบิงบงบงบ้งมงนี่ล้องสวยให้เบิงจ้ะโอ,<ม>อ้ถึเนี้ยตัวละมันหลาย มามามาถ้ามีตรงนี้สิตักตรงีก็คักเไม่ตักป้าติดโดยนวะคุณว่าเป็นร้อยลูกด้วยจ้าคุณน่ะนั่นร้อยแบบนีเ้นเหรอ ขึ้นมาเป็นพวงๆจ้ะนั่นงตักเขขกเขาคับก่อนจ้ะ พวงสิจ้ะมันเป็นพวงเป็นพวงขึ้นไม้ทั้งสี่มันก็เลยตักได้เท่าละหลายๆลูกเบิ่งดู้จ้ะพึ่งดูต้นหนึ่งสิเนี่ยงามสะอ่อนเฮงจ้ะเวลาเขาตักสิมันจะขึ้นได้เบิดเลยผัเจ้ามันง่ายนี่มันขึ้นรัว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 เลยทันหนึ่งตักง่ายก็หมักดำ่มึ่งรู้จ้ะข้าวเดียว ไปเทเอาไปเทียแต่ <t ook> ดกดกเป็นพวงพวง <t ook> มึงดูจ้ะเมียนบิดนเลยจตะเนี่ย เสกขนาดนจนบ่อยากเก็บดุกไหลแม่งามไหลย,ยาวไปมันเบืเ่อจ้ะยี่สิบนาทีก็เต็มถังแล้วจ้านี่มาเด้อก้มเงยก้มเงยเก็บมากไหม ติมแลจากข้าวเดียวถังแรกหนึ่งถังไปเรียบร้อยแล้วหลังจากผ่านไปยี่สิบนาทีจ้ะได้แล้วสามสิบห้ายูโรเอาไปคูณสามสิบห้าเบิรงน้ะจ้ะสามสิบห้ายูโรคูณสามสิบ้าเพราะว่าหนึ่งยูโรเรกได้สาิบห้าหรือสาสิบกบาทน้ะจ้ะได้จากบาททั้งหนึ่งนี่เขานี่พอ่มเพ่มเชั่วโงมงได้นี่ แต่ว่าต้องไปเลือกอีกเดี๋จ้ะเลือกเอาเศษยาเศษยางออกให้เบิ้งามขนาดแดงจึงคืองามอีลีไบเก็บต้อยถังสองจ้ะแบกถังเมื่อยจ้ะว่าสิเอาแค่สองถังได้สามถังเลยบัดนี้มาเบิ่งกันจ้ะคนงานได้หอดหมากดำเพิอมเน้่อจะกอดเก็บว่าได้ นี่ของน้องเมฆหนึ่งถังไงสองสามนี่ของน้องเตยด้วจ้ะน้องเตยกับหนึ่งสองสามด้วยเบ่งเอาจ้ะรวมกันอ้ยสุดยอดขนาดไปบ้านแล้วจ้ะบ้านนี่ไปหาเลือก่อก่อนสออนแดงจึ้งครึง่งกลับบ้านแล้ววะนี้น้องเม์หอดบ้านแล้วจ้ะมือสาวไปเก็บมาได้สองถังแล้วจ้ะ ที่นี่เมื่อกี้นี่ไปเก็บมาก,กับน้องเตยได้สามถังรวมรวมหมากดำน้ำอีกถังน้อยถังนึงเป็นหาถัางครึง่งถ้าตีเป็นเงินไทยนะจ๊ะถังหนึ่งน้องเม้ขายได้ถังละสามสิบห้ายูโรนี่ถังละสามสิบห้ายูโร รวมทั้งเบิดหาถังกับเป็นร้อยเจ็ดสิบห้ายูโรตีเป็นเงินไทยกับประมาณหกพันกว่าจ้ะมือนี่ขายได้หกพันกว่าหนึ่งยูโรเท่ากับสามสิบห้าลองคูณเบื้องจัดร้อยเจ็ดสิบห้า พุงพวงขอบนี้จะเอาออกรูปตกดำกะเก็บแยกจะเก็บออก ลูกเน่าลูกแตกพอออกนอาจาก นนี่น้องมีมานั่งล้อลูกค้ามาเอาหมากไหมนะจ๊ะเจ้านี่สร้างสองถังนะจ๊ะน้องมีกะเทสใส่ล้างไ้เขาสามสิบห้ายูโรสาิบหยูโรได้เจ็ิบกิลนะจ๊ะเอาไปคูณสามสิบห้าเบิงเตอระเวเตอระเวลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วจ้ะ ค่ามาเอามักไม้แล้วมักไม้แล้วก็ระเบแต่วีสอก็วีาะปรื่เสนส่วนส่วนกักสีแอมเปร์ยักักแอมเปอรยัเจ็ดเจ็ดสิบยูโรจากังละสายูโรยกไปซอยเราันต น,น้าดานมาลูกค้าลูกค้าจะมาหัาเอาเองอยู่บ้านแล้วส่วนมากลูกค้าจะเป็นพวกไว้กเกษียนแล้วจ้ะที่แบบว่าเขาไปเก็บอีกบ่ไหวเนาะปวดแข้งปวดขาก้มบ่ได้นี่แหละจ้ะเจ็ดสิบยูโรเย่ยังเหลืออีกสามถังเนี่จะ้ะมืออื่นมือแรงนี่อีกถังนึงมืออื่นอีกสองถังเป็นหาถังทั้งหมดเย่ไปเลือกโตกันจ้ะยังบ่เลียวเด้ไปแล้วลูกค้าก็ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าจ้ะขอบคุณที่รับชมและติดตามน้องเมย์นะจ้ะตอนนี้กะเศร้าเมยไปน้อยนึงแล้วเพราะว่าได้รับเงินนะจ้ะซัมมิ่ก่ะถือว่าบ้านเทานี้กหลายเติรแล้วเด,วดว้เอ่อจากบาทน,นอ้อตีเป็นเงินไทยหนี่น้องเมย์เพราะสามพันบอนเนี่ยคิดให้น้องมเมย์แน่เกือบเกือบสามพันหมดละสองทางยังเหลือ,ออีกสามเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมน้องเมย์และเป็นกำลังใจให้น้องเมย์ตลอดนะจ้ะ ถ้ามาคลิปน้องเม์ก็ฝากแชร์เป็นกําลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องเมย์นะจ๊ะต้องทํามาหากินขยันขันแข็งนะจ๊ะถึงซีอูหลอดเมืองนอกได้เนาะเพราะว่ามันแพงไปแล้วไปเลือกต้นแล้วมืดแล้วจ้ะมะนานั่งร้อลูกค้ารอบสองก็จ้ะกำลังทีมันลับเอาวันลังสองลังจ้ะแต่ว่านี่ล้างน้อยสองล้างเท่ากับหนึ่งถัง นา่งซิงม马拉สองลังจ้ะตอนนี้กะเป็นเวลาอันยูฟิแลนด์กะสองทุ่มนะจ้ะกำลังเดินทางมารับอีกสองลังเท่ากับหนึ่งถังกะสามสิบห้ายูโรจ้ะตรงนีเ้เหเบิง้งนถังถังถังประมาณนี้ละจ้ะนี่โอ้แต่วา่า้อยสะกดทิ้นี่ถังประมาณนี้ละจ้ะสามสิบห้ายูโรเริ่มหนาวแล้วนะจ้ะนี่นั่งร้อยูมองเก้ห้อง

ต่ไม่แนนยููเบกันว่ะแต่พเเราตากัสิคีตุสขอบคุณสนาะขอบคุณครับขอบคุณครับมกโอเลยาเตสอขอบคุณครับขอบคุณครับฮ่า่เ่่ต่ ลูกค้าไปแล้วจ้ะนี่40ยูโรจ้ะน้องมีขึ้นไปให้ลูกค้าหายูโรก็เท่ากับถังละ35ยูโรจ้ะก็เอาไปคุ้นกัน35ได้เท่าไหร่จ้ะเมื่อนี้2รอบนะจ้า2รอบรอบแรก70รอบ2 35เป็น105ยูโรมือนี่2ถังโอเคไปแล้วนาวจ้ะเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมและติดตามน้องเมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนไก่บ้านในเด้อจ้าสู้ๆ